โกป๊อกแมนขากลับนะครับจากเบตง ตอนนี้เราถึงบริเวณสะพานเหล็กเก่านะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยครับสะพานเส้นนี้เนี่ยครับเป็นสะพานสัญจรไปมาระหว่างเบตงกับยะลานะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็ได้สร้างสะพานคอนกรีตนะครับ ซึ่งจะขนานกันไปนะครับ สะพานนี้ทำด้วยเหล็กทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปเดินดู สะพานนี้นะครับทำไว้สำหรับข้ามแม่น้ำปัตตานีนะครับ ซึ่งจริงๆแม่น้ำปัตตานีเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะครับด้านขวาเนี่ยจะเป็นสะพาน ก็จริงๆแล้วจะเป็นเหล็กนะครับ ต้องรู้ว่าจะเป็นเหล็ก เอ่อดูแข็งแรงครับ ทุกวันนี้ก็ยังใช้งานอยู่นะครับ ยังใช้งานอยู่ไปมาแต่ว่าก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถ ชาวบ้านแถบๆนี้นะครับ ที่ใช้สัญจรไปมานะครับตะกี้เราเห็นอยู่มีมอเตอร์ไซค์ขับไปผ่านไปหนึ่งคันนะครับ ก็จริงๆแล้วตรงนี้ไม่น่าจะมีการบูรณะอะไรมากมายแล้วนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้งานเป็นเป็นหลักแล้วนะครับแล้วตรงนี้จริงๆถ้านึกถึงสะพานตรงนี้ก็จะนึกถึงสะพาน เอ่อที่ปายนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ที่ปายก็จะเป็นสะพานใกล้ๆกันแบบนี้ แต่ว่าสะพานที่ปายเนี่ยสะพานใหม่เนี่ยมันจะไม่ใกล้กับสะพานเก่าแบบนี้ มันจะอยู่ไกลกันนะครับ ไม่ไม่ขนานกันแบบนี้ นะครับ ก็ตรงนี้จริงๆแล้วสมัยก่อน เขาเรียกว่าสินค้าทุกชิ้นทุกอันนะครับ ก็ต้องผ่านตรงนี้หมดเลยไปเบตงนะครับ ชาวบ้านจะใช้อันนี้สัญจร ครับผม โอเคครับ